เอาละครับเพื่อนๆมาถึง สิ้นสุดการรอคอยสำหรับ MV จะเป็นเพลงอะไรไม่ได้ซิงเกิล 16 BNK48 Kiss Me ให้ฉันได้รู้จะเป็นอย่างไรไปทำกับเกาหลีมาไปถ่ายที่ไหนอย่างไรมีอะไรจะให้แฟนคลับได้เห็น มีแนวดนตรีอะไรที่จะ present ในแบบไหนอย่างไรนี่คือสิ่งที่รอคอยกันมาพักหนึ่งแล้วในที่สุดก็จะได้เปิดตัวผมดู premiere พร้อมกับเพื่อนๆทุกคนนี่คือ reaction ครั้งแรกเห็นนะครับเดี๋ยวจะมีแบบเขาเรียกว่า slow motion อีกทีหนึ่งไปครับ จะเป็นยังไงซิงเกิลที่ 16 BNK48 ไปครับ 4K เชิญ Kiss Me
Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม
เฮ้ย มีความเป็นเกาหลีครับ
จะคิดมันฉันหรือเปล่าก็ว่าฉันเองที่คิดคนเดียวไปไกล
พอดิงเท่เลย
ที่ฉันทำเป็นใช้เกินไป
แพนเค้กสวย
ก็แค่กลัวมันจะดูไม่ดี ก็คนมันแค้นมันแค้นจะแย่ละ
โอ้สีตาสวย
เธอใช่หยุดน่ารักน่ารักจะไกลเกินและฉันก็ไม่รู้จะทำไง
น้องพัน น้องพิมพ์
เธอจะเป็นคนที่เริ่มก่อนได้ไหม
เป็นสาวพังเลยน้องพิมพ์
ไม่รู้เธอจะเข้าใจหรือยัง ความคิดข้างในมันเริ่มจะเสียงดัง
โอ้แชมพู
ถ้าไม่มีใครกล้าสักที มันก็คงต้องจบลงแค่นี้ มันน่าเสียดาย Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby can you show me
ไปยาเต้นโห เสียงผมหลงเลยอ่ะ
This is real
ไปยาเต้น
ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้
ไปยาโดดเด่นมาก
Baby let me in a little
คือแบบ
Tell me how you feel
แรงมากแม่เมื่อกี้
ยิ่งรอนานๆมันเริ่มจะร้อนใจ
สตัง
อาการของฉันยิ่งน่าสงสัย
สวยอะ
Baby really need
แชมพูก็สวย
all of this feeling
ออร่าไข่หวานกับน้องโมเน่นี่ไม่ธรรมดาน้องโมเป็นไง
ฉันก็สนสนสน But actually baby I
ถ่าย MV แบบเกาหลีนี่เขาถ่ายในสตูอย่างเดียวจริงๆนะเนี่ย ตามคำล่ำลือหรือเปล่า เขาไม่มีนอกสถานที่บ้างเลยเหรอ หรือช่วงหลังของเพลง
มันก็คงต้องจบลงแค่นี้ มันน่าเสียดาย
นึกถึง SNSD เมื่อก่อน การถ่ายแบบนี้ โหลอยมาก CG ข้างหลัง นี่เขาถ่าย MV ที่ไทยหรือเปล่า มีเล่นจิกกล้องเหมือนแบบ สไตล์เกาหลี ข้างหลังลอยมากเมื่อกี้ เฮ้ย ได้เห็นได้ข่าวว่าตรงนี้แซว blocking กันอยู่ นึกถึงริเวอร์เลยในช่องโชว์ โอ้อันนี้เท่ โอ้โหสวยอะแพนเค้กที่เธอเป็น center หรือเปล่า โดดเด่น ความชอบ ดูดีฮะ นี่เขาไม่ถ่ายนอกสตูดิโอจริงๆทีท่า
ใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดได้ไหม
สวยดี
Baby can you show me how you feel just so that I know
น่ารักชิตา
is real Then you can just kiss me kiss me
น้องพันนี่เจิดจรัสนะเนี่ยเธอ หลังๆมานี่
สักที
สักทีของคันนิ้ง
หัวใจที่มี
ฝ่ายย่านี่สวยจริง
เก็บไว้ช่วยเปิดได้ไหม
จบไปแล้วสำหรับ MV Kiss Me ให้ฉันได้รู้ เสียดายมันถ่ายในสตูหมดเลยไม่รู้ถ่ายที่ไทยหรือเปล่าอย่าให้ผมรู้นะว่าถ่ายที่ไทยแล้วใส่แบบ background เป็นสีเขียวอ่ะ green screen นะผมจะเสียใจ เสียดายไม่ได้เห็นวิวทางเกาหลีอะไรเลยอ่ะโห เพลงนี้ได้ใจเพื่อนๆไหมแต่ MV ก็ถ่ายสวยดี รูปแบบแนวทางต่างๆสไตล์โอเคอ่ะ ได้มุมมองแบบสไตล์เกาหลีไงจิกจิกกล้อง มีความเป็น SNSD Twice อะไรต่างๆโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะในรอบสโลว์แล้วกันประมาณนี้โอ้โห เสียดายไม่ได้ถ่ายนอกสถานที่อะไรเลยโอ้โห เพลงโอเคอะ